สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะครับผมมีหมูนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำพริกแม่พระ มาชวนผู้ชมกินข้าวด้วยกันนะครับ
อืม
ผม
ของแจ่บ
เคยกินไหมเนี่ยน้ำพริกแม่พระเนี่ย
กินบ่อย
กินบ่อยเหรอ
ใช่
พี่เพิ่งกินนะเนี่ย
บางทีผมชอบเอาเนี่ยไปผสมกับไข่ลวกแต่มี
เขาทำมาจากอะไร หอมเจียว
ไม่รู้ว่าหอมเจียวแล้วก็ใส่พวกน้ำพงน้ำพริกอะไรนะ
ใช่ เออผมก็ไม่เคยกินเลยเนี่ย
อร่อยนะ
ลองชิมเขาบอกว่าอร่อยนนว่าอร่อยผมก็เลยลองเอามาวันนี้จัดให้พูนๆเลยทั้งหมูทั้งน้ำพริก
ใช่ อร่อย
นี่นะน้ำจิ้ม
กิน กินกับไข่หรือไม่ก็จ้ำกับข้าวเหนียวอร่อยมากใช่
เหรอ มาจ้างกินมาจะเหรอ
ธรรมดากับคนหมักน้ำพริกเนาะ <laughs> เออน้ำพริกเนี่ย
อืม <laughs> คุณจักหมดหรอบ่ วันหน้ากับบ่ให้กินลาบบ่กินน้ำพริกเอา
อืมกินลาบดีกว่า
เออ มาครับคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผมอ่าลองชิมสิ
อุ้ยแมงหวี่เยอะจัง อร่อย
หอม
อืม อืม
กลมกล่อม อืมรสชาติถูกปากจริง
มันจะเผ็ดนิดๆ
จะเผ็ด
ใช่
กินง่าย อืมหมูนึ่งคุณผู้ชม
จะเปิดแล้วต้องปิดไว้นะมันจะไม่กรอบ
มันโยม
เดี๋ยวมันยม
มันจะไม่เป็นพระ มันจะเป็นโยม
<laughs> ขึ้นได้ไงอ่ะ
อ้าว
ผมตามไม่ทันเลย อืม
แมงหวี่มาตอม แล้วมันติดมันหมูนี่
อืมช่างมัน
อืม หมูก็ร้อย สามชั้นเนี่ย
พี่เกมมันจะเอาลิ้นมาด้วย
ไม่ไม่ อันนี้เขาหั่นมาแล้วพี่ไม่ได้ออกไปข้างนอก
อ๋อ
คือแบบ แถวบ้านเราเนี่ย อืม อืมเอาไปผิดฝั่งเลยอย่างเงี้ย
นะปิดฝั่ง
น้ำน้ำพริกไปฝั่งนู้นนะเอาหมูฝั่งนี้
อืมเอาหมูฝั่งเนี้ย
<laughs> ผักกับน้ำพริกไม่มีเลย
นี่กินกับหมูเอา
อืม อร่อยอร่อย หมูชูรสเยอะดี
<laughs>
แล้วพอหน่อย อืม
มันหวานกระเทียมเจียวด้วยแหละ
อืม
กระเทียมเจียวก็หวาน
โอ้ยไม่ต้อง อันนี้แรงดิหยิบเดี๋ยวมันตก อืม หมูหรือจะสู้เอ้ยน้ำพริกหรือจะสู้หมู
นี่เนื้อมัน
อืม
พูดถึงลาบนะ
อืม
นี่ก็อยากกินอีกนะ
อืม พัก
พักนานไปไหม
วันหนึ่งละ <laughs> เรากินอึ่งอยู่ตอนเนี้ย
อืม
พายุจะเข้าเนี่ยเข้าจริงแบบบ้านเรา
อ่ะ
เขาบอกว่ายี่สิบเจ็ดถึงวันที่หนึ่งพฤษภา
อืม
จะมาสักวันไหม
มันต้องมี
ต้องตกสักวันเหรอ
ใช่
เดี๋ยวปีนี้ผมจะถ่าย ตอนไปจับให้ดูเลย เดี๋ยวให้นนท์จับอึ่งให้ดู
ถ่ายได้เหรอ
ได้
มันคือมันจะมืดนะ
ทำเมื่อ แบบ
ช่องแบต
แบบ เลยจับตามถนนวันเนี้ยเออไม่ใช่วันนี้
อ๋อ
ครั้งเนี้ย
โอเค เพราะถ้าจับตามกลางกลางถนนน่ะ มันมีไฟข้างๆเนาะมันจะเห็นอยู่ อึ่งก็มีเขียดก็มี แมงป่องก็ออก
อืม
มีแต่ของกินนะ
บันไดฝนตกเลยนะคุณผู้ชม อยากจะมีงาน อยากจะมีงานเทศกาล คนไอคนจับอึ่งเต็มถนน
ไฟเต็มทางอะจริงๆว่าเราอะ
แต่ก็ได้กันทุกคนนะเพราะว่ามันมีเยอะอึ่งอ่ะ
เยอะมาก เยอะขนาดที่ชนิดที่ว่าขี่รถไปจับไปใช่ไหมหันไม่นี่ไม่ละ
เดี๋ยวมองไว้เยอะเดี๋ยวไปจับวันไปจับจริงปุ๊บ แทบหาแทบไม่เจออีก
อืมงั้นเงียบไปก่อนงั้นอ่ะ
นี่แหละคุณผู้ชม มีหมา
รักหมารักแมว
อืม เรากินมันก็มานั่งดู อดให้ไม่ได้ อีกอย่างตัวนั้นก็ไม่ใช่หมาเราด้วย ไม่หมาเรามันก็ได้กินกินดีอยู่ กินข้าวกินอะไรเงี้ยคนอื่นหมาคนอื่นมาอาศัยอยู่ด้วย มันเห็นเราเนี่ย ถ่ายคลิปปุ๊บโยนให้มันอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็มาเรื่อย
มาทุกวัน
ดูเวลามันก็มา
จะเปลี่ยนเซตมาด้วยนะ บางวันนี่ตัวอื่นมามาแบบสลับกันไปเรื่อยๆ
ตัวนี้นะ
แต่ตัวนี้อยู่ตลอด อืมมันแอบอยู่นี่ เนี่ยตอนเลย
เราไปตลาดอาหารป่าหนองบัวลำพูป่ะนนท์
หนองบัวเลยเหรอ
หนองบัวลำพู
ทำไมกับข้าวเยอะเหรอ
อาหารป่าเยอะ มีที่นนท์ชอบอยากกินทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแมงแคง
อืม
ไข่จักจั่น
อืม
อึ่งมีหมดทุกอย่างเลยมีกินอะไรเงี้ย
แมงแคงกับไข่จักจั่นนี่ก็ขึ้นแท่นแล้วนะ
มีหมดเลยอาหารป่า นั่นน่ะ เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะคุณผู้ชม หนองบัวลำพูอ่ะตลาดอะไรนะตลาดของป่า เห็นเขาไป เอามากันอยู่อ่ะเขาไปถ่ายกันอ่ะ แล้วก็นู่น ไอ้นครพนม
โอ้อันนั้นไปบ่อยนี่ ที่เกมไปบ่อยอันนั้นจังหวัดนั้นอะไปบ่อยมาก
รัก
ไม่รู้ว่ามีอะไรที่จังหวัดนั้นหรือเปล่านะคุณผู้ชมไปบ่อยๆอะ
สกลน สกลนคร
อืม
รัก
อืม
รักจังหวัดสกลนคร
ชอบนะ รักจังหวัดด้วยชอบคนในจังหวัด
สวย
โอ้โห ดีจริงจังหวัดเนี้ย ยอมรับ
ใช่ไหม
ก็เห็นพี่เกมไปบ่อยไง ก็แสดงว่าต้องดีจริง อาหารอร่อยคนใจดี
น่ารักคนน่ารัก เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ยังไม่มีเวลาไปเลย
อ๋อ
ทำไมอ่ะไหนพี่ไปเหรอ
ถามเฉยๆไม่ก็เมื่อก่อนชอบไปไง
อืม ชอบ นิสัยคนก็เออ สกลนครเขาน่ารักนิสัยน่ารัก หน้าตา
คนดูดีไม่น่ารักเหรอ
คนหน้าตาดีอะ
เนี่ย
อุตรดิตถ์ก็หน้าแบบเนี้ย
อืมอย่างนึงก็น่ารักกันเนี่ย
บ้าน
ที่คุบอย
ๆอะไรนะ
<laughs> อืม
แต่พูดจริงนะ
อืม
คนอีสานหน้าตาดี
ดี คนอีสานแบบว่าทำกับข้าวเก่งด้วย
ใช่
ใช่
พูดเพราะ
เพราะ
ไม่เหมือนคนแถวนี้
น่ารักเลยแต่คนแถวนี้เนี่ย
เป็นขี้เต่า
ขี้ม่วน
อือหือ แซ่บเด้อนี่คุณผู้ชมน้ำพริกแม่พระ
แซ่บมาก
ถ้ากิน แล้วไม่ห่อไว้เดี๋ยวเป็นโยม
เหี่ยวไปเลย
อืม
เอาหอมไหม
เป็นแม่โยม จะไม่พระกลายเป็นแม่โยมเนี่ยเหี่ยว
หมูไม่ไม่กินอ่ะ ดูอ่อนอ่ะ
มันไม่มัน น่าลิ้นอ่ะ หาง หางหมู
แปลกๆอ่ะ
หางมัน
ไม่น่ากินเลยเอาวางไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยผมไม่เคยกินนะหางหมูอ่ะ
กระบอกกินได้ไหมนะ
อือหือ มันเป็นกระดูกอ่อน กัดกัด
เรียบร้อย
กัดงบเลย
เรียบร้อย
มันเป็นกระดูกอ่อนเหรอ
บอกแล้วอย่าให้เขาปัก หมาขนาดปลาหมาฟันไม่ดียังกินได้เลย
อืมข้าวไม่เอาละ
ฮะ
กินไม่เล่นหรอ
มีแตงเหมาะเลยนะคุณผู้ชม ให้มีแตงกวา
นะ
อืม เดี๋ยววันนี้ผมกับนนท์ขอตัวลาคุณผู้ชมก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ <laughs>